สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้าดำครับ
ไปขายอันของมา เห็นพี่น้องมันซื้อน้องหมอกน้องใหม่ลูกค้าสิมา
มือครับ
ลูกค้าสิมาซื้อจองไว้เด้อเนี่ยค่ะสรุปเราได้กินสามสี่เนาะ สิเฮ็ดหมกหน่อไม้ค่ะหมกหม้อสูตรแซ่บๆคือเก่าเนาะค่ะ คั่วหมูก่อน สิคั่วหมูล้วนหมู คั่วหมูหอมแล้วค่ะแล้วก็ใส่เครื่องลงไป เครื่องมาเสริมสิใส่น้ำยานางแล้วเด้อค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ใส่หลายดอก สิติดหม้อ ใส่น้ำยานางลงไปเลย อืมเหนียวๆบัดเนี่ย หน่อไม้เราก็สิใส่พร้อมกันแล้วก็ปรุงเลยค่ะ บ่ได้ยากเด้พี่น้องบึดเดียวนึง เอาพุ่นน่ะเป็นเส้นพุ่นนะนี่ เป็นเส้น อืม หมกหน่อหมกหน่อ โอ้ลืมเก็บของมาใส่เขาว่าจะเอาของมาใส่พร้อม แต่ว่าก็พอแล้วบ่เนี่ยหลายบ่
พอแล้วหลายแล้ว ปรุงเลย
อืมปรุงแล้วได้บ่เนี่ยค่ะพี่น้องหอมเครื่องแล้วดิ กดลงไป ปรุงเกลือ น้ำตาลมื้อนี้สิบ่ใส่สูตรกะทิเด้อค่ะ ผงปรุงรส แป้งนัว หน่อยนึง น้ำปลาร้าแกะใหม่เลยเนาะเดี๋ยว น้ำปลาร้าสาวเสริมเอาไปใส่ตำใส่ยำใส่แกงอย่างเด้อพี่น้องนะแซ่บอีหลีเด้อแม่แม่ปรุงเองเขาก็บ่ได้บอกว่าเฮาแซ่บสุดดอกแต่ว่าสาวเสริมเฮ็ดแนวกินง่ายขึ้นญ้อนน้ำปลาร้าแม่นี่ล่ะ สูตรเดียวกันเลยที่แม่สอน อืมจองนึงเข้มข้นอีกคือหยังนี่ค่ะคุณ คันสิว่าอยู่ในขวดกันที่ว่าแม่ต้มนะแต่ว่าเวลาเราต้มเราสิให้ไปกินน้ำก็เลยบ่ได้บรรจุใส่ขวดอันนี้ดู คนเลยบัดนี้เฮา อืม กำลังพอดีเนาะเอ้ย ใส่จานใหญ่ๆเลยเฮา อ่าคนไปน้ำแนวเด้อค่ะเพราะว่าข้าวเบื่อสิติดหม้อแล้วค่อยซีมเบิ่งขาดเหลือหยังเนาะค่ะ ล่ะพี่น้องเหนียวตุ้ยๆอยากเหนียวบ่ต้องใส่หยังหลายเด้อค่ะใส่ข้าวเบื่อโลดพี่น้อง รับรองเหนียวดี ผักอีตูค่ะ ปาดคือบัดเครื่องสุกนะ พี่น้อง อืม อืม เบิ่งค่ะหมกหน่อไม้ หมกหม้อพี่น้อง อืม
มาครับวันนี้
มาปิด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 มาเนี่ย จนตุ้ยบำพุ่นนะ เด็ดคักพี่น้องอืม เหนียวเหนียวแซ่บๆปะเนี่ย เส้นหน่อไม้กะเคียนนั่งขายของไปน้ำกะเคียนไปน้ำ เป็นหยังคือไปขายอยู่หันที่พี่น้องคันไปค่ำกับลูกค้ามาซื้อส้มตำนั่นแหละเด้อค่ะเป็นร้านเป็นลูกเกดก็เลยไปขายอยู่หันก็ซอยกันขายบักบกจังซี่ก็คั่วไว้เพราะเราขายทุกมื้อถ้าเสริมครัวไปทุกมื้อก็ขายแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์เราจังซี่นะค่ะพี่น้องอืม มาค่ะบัดนี้ มาได้ค่ะบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง อ๋อปลากระป๋องอีกพุ่นเนี่ยค่ะเพราะมันเมนูเดียว ป่นปลาคออีกพุ่นน่ะแม่ป่นไว้ให้ค่ะกับผักกาดน้อยกับผักกระเดาพุ่นน่ะพี่น้องมา
ดีครับ
อืมแต่นี้แซ่บ
ขอเขาไปเถอะ
สิบ่อ้วนก็บ่ได้เด้อนี่เด้อ
มือเขาลด
อืม ฉันชิ้นได้ละบัดนี้ เอาจานมากัน มาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวสวยค่ะ อืมเอาโลดหิวเอาอีกบ่
พอกัน
เดี๋ยวค่อยตักเนาะ
แล้วก็ตัก
อืม ยังอยากป่นอีกพี่เนี่ยเบิ่ง ผักกาดหน่อยๆ แม่กับซ้ำอีกขวดนึงล่ะซื้อมือหน่อยค่ะ ว่าจะซ้ำอีกตัวนึง พอแม่มาถากินพร้อมสาวเสริมมาได้แน่นอน ก็จะเสริมจะกินข้าวเช้า
ก็จะเวียกครับ
อืม ก็จะเสริมจะกินข้าวเช้า วันนี้แม่เราตื่นตั้งแต่ตีตีสามตีสี่ เราไม่ให้กับข้าวไปวัด ทุกมื้อ อืมแซ่บ อันนี้จังตีกะดีเด้ค่ะ เพราะเจ้าของเป็นคนกินกะทิบ่ค่อยได้ อืมอืม แต่นี่มันบ่มีกะทิมันก็บ่เป็นหยัง หน่อไม้อ่อนหลายนะไม้จิ้มฟันเคียนนี่เนี่ย อืม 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 แซ่บพี่น้อง อืม สองมือมันเนี่ย หนาวอยู่แต่ว่าหนาวบ่หลายเนาะแบบเนาะ
อากาศไม่ดีใช่ไหม
เป็นปกติ
อากาศไม่ดี
อืม อืม มื้ออื่น สิสูบปลา สิเอาน้ำออกค่ะ เพราะว่าน้ำของมาแล้ว ปลาเขาจะเหลือจากโตก็บ่รู้เด้อค่ะแต่ว่าสิเอาน้ำออกเพื่อว่าหยังพี่น้อง สาวเสริมสิได้เฮ็ดศาลาใหม่ เอ้ยบ่แม่น รอต้นศาลาใหม่
เพิ่นหนึ่งกิ้วละ
อืม เกี่ยวก็บ่ว่าอีกเดะบัดนี้ อิหยังก็หม้องดินทางเทิงก็สิพัง อืมแต่แนวแซ่บๆ หาลูกโดดกัน ลางคนก็มักแบบว่าแห้งๆเนาะหมกหน่อไม้เนาะ แห้งๆบ่มีข้าวเบื่อหลายจั่งซี้ก็มี อันนี้มักเหนียวๆ มันอยู่จะเฮ็ดแซ่บเด้อ พี่น้องสิว่าญ้องกัน เอื้อมาสะเสริมเล่นนำกันโดนละ มันพิสูจน์กันได้หมดบัดนี้ค่ะ อืม แต่คันส่วนใหญ่คันเล่นอยู่นำกันหลายหลายก็สิเป็นพี่หนุ่ยเลามักเฮ็ดแนวกิน อืม
เอาบ่อืม
อืม แอบเผ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ บ่แม่นบักพริกเซิงหอมหอมเนาะ ออกกลิ่นแบบพริกหยวก อืมอืม โอ้ อืม ผักกระเดา
ครับ
สิแล้วเขาอีกเอาปะ
เอาหน่อยนึง
อืม
บ่หลายนะ
อืม
มา
อืม ข้อยตักเขาตั้งหลายข้อยกินหมด เนอะ สี่ห้าทัพพี โอ้เผ็ด เผ็ดได้อบักพริกอันนี้นะ อย่าหลวน มาว่าเพิ่นบ่เผ็ดอยู่อยู่ในป่นก็คุยสามหน่วย อืม จืดดีดีเนาะ มีความขมจากเม็ด หม่ำซุปน้อยหน่อยๆเท่าไหร่ละไป
แม่
อืม สิสูบออกเรียบร้อยแล้วสิเนรูเวทมาให้หมดเนรูเวทแบบใดเตี้ย พวกต่อไม้ต่อมัน
ออก
ที่เขาออกแนวกันอะนะคะเอาออก แต่ว่าตัวเหอะเสียไว้อยู่ เสียไว้มุมเก่านี่แหละเนาะ เป็นพวกงานไพ่พี่น้องเห็นแต่ต้องเอาลงเด้อค่ะ หรือว่าป่าบ้านเฮาน่ะมันต้องอาศัยเหอะ แล้วบัดนี้ส่วนตัวสะสมคิดน่ะ คิดลิให้มันมีบักหอย ก็เลยเอาเหาะเหอะไว้ อืม อาจจะไม่ได้ขายดอกป่ามันบ่มี มันไม่ได้ปล่อยป่า มีแต่ได้ไปป่าธรรมชาติมาเราก็โยนไว้หั่นเนาะ
รอลุ้นครับแม่น
อืม พี่น้องเห็นว่าสม ตึกกระดุงปะ มันไปเสื่อม รับรองเพิ่นบ่ได้มาเองเด้อค่ะเพราะว่าน้าสมมันบ่แม่นทางป่า ได้ถือว่าปลาเสียมเรื่องใหญ่เด้
นี่
เพราะว่าสมมาปล่อยสมบ่เคยปล่อยตัวใหญ่ปานนี้ นี่เลย ยันตึกกระดุงมาแล้วมันบ่ตายจังซี้ ฟ้าปล่อยนี่บ่เกินบ่เกิน ปานนี้ อืม อืม แซ่บคัก ว่าแต่บักพริกบ่เผ็ดบ่เผ็ด
เห็นไหนอ่ะ
เผ็ดกิน อ้อ เผ็ด แต่ว่ากินคล้ายๆ คือพริกหยวกนั่นล่ะ บ่ปานใดบ่มัก บ่มักปานใดบักพริกอะ อืมหมดอีหลีแบบ อืมอืมว่าละ
ว่า
กินข้าวอิ่มๆแบบนี้เนี่ยตาก็สิหลับ แสดงว่าประเทศบางแรงนี่ดิเนาะ
เออ
เนาะ อืมอิ่มละหมดพอดี น้ำมะพร้าว
อืมแซ่บไหม
ขาตอนมะพร้าวดูบ่ขึ้น เอาอะไรนะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะแซ่บคักอีหลีค่ะโดนลัดโดนเติบสะสมบ่ค่อยได้บ่ทันได้เฮ็ดกินนั่นผัดอันเนี่ยหมกหน่อไม้นะคะมื้อนี้จัดเต็มแซ่บขนาดค่ะ
โอ้แซ่บ
จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ